คุณหมอคะ ถ้าดิฉันทานยาคุมแบบ ยี่สิบแปด เม็ดไม่ตามลูกศร คือว่าแถวแรกเนี่ยค่ะตาม แต่แถวที่สองไม่ตาม เพราะลืมดูลูกศรไปอะค่ะ จะท้องไหมคะคุณหมอ แล้วถ้าจะเปลี่ยนยี่ห้อยาคุมอะค่ะ จะต้องเริ่มเมื่อไหร่ถึงจะไม่ท้องคะ
คุณผู้ชมครับ น้องสาวของเราคนนี้เนี่ยจะท้องหรือเปล่า ตอนนี้ผมว่าเรามาถามความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับ คุณหมอวิวของเราหรือว่าแพทย์หญิง ชัญวลีศรีสุโข สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกว่าคุณหมอวิวนะคะ
สวัสดีค่ะคุณโน้ตค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
คุณหมอวิวคะ ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยรับประทานยาคุมกำเนิดย้อนสอนจะเป็นอะไรไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
และคุมกำเนิดได้หรือเปล่าเอ่ย
อืม การรับประทานยาคุมย้อนสอนนี่มีหลายท่านที่มีปัญหา และบางท่านก็เอาไปคิดว่ารักษาโรคได้
ครับ
เคยมีคุณผู้ชายมาหา
ค่ะ
บอกว่ากินยาคุมย้อนสอนสามารถรักษาโรคกระเพาะได้
อ้าว
ฮะ
เป็นความเข้าใจที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ยาคุมนี่มีหลายชนิดมากนะคะ
ใช่
เอาอย่างชนิดอย่าง ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบแปด เม็ด
อืม
นะคะ จะเห็นว่าเม็ดเหมือนกันเลย ฉะนั้นกินย้อนหรือไม่ย้อน
ครับ
ก็เหมือนกันแต่ว่าอย่าลืมกิน
ค่ะ
ยาคุมนี้ข้อแม้ก็คือต้องไม่เป็นคนขี้ลืม
ครับ
นะคะ ประเภทว่าออกนอกบ้านแล้วลืมปิดเตาแก๊สอะไรเนี่ยไม่ได้
คือต้องทำเหมือนชีวิตประจำวันเลย
อืม
กินวันละหนึ่งเม็ด
กินวันละหนึ่งเม็ด
ค่ะ
กินตรงเวลาแ
เวลาเดิม
ครับ
ล้วก็อย่าลืมนะคะแต่ถ้าเกิดคุณสังเกตว่ายาคุมเนี่ยสามแถวมีสามเม็ดสามสี
ครับ
อันนี้ย้อนสอนไม่ได้
ครับ อ๋อ
แสดงว่าแต่ละเม็ดมันไม่เท่ากัน แต่แบบนี้ย้อนสอนได้ แต่ถ้าเราเป็นคนขี้ลืมเราก็ดูว่าวันจันทร์กินวันนี้ อังคารกินวันนี้นะคะ แต่นี้พอกินหมด ยี่สิบเอ็ด เม็ด ต้องเว้น เจ็ด วัน
อืม
ถึงรับประทานแผงต่อไป
อืม
นะคะ ช่วง เจ็ด วันก็จะมีประจำเดือนนี่บางท่านลืม
ค่ะ
มีประจำเดือนแล้วลืมไปแล้วว่าประจำเดือนจะมาเมื่อไหร่ก็จะมีชนิด ยี่สิบแปด เม็ด
ครับ
คือหมดแผงก็รับประทานแผงต่อไปเลยไม่ต้องเว้นเจ็ดวัน
อ๋อ ไม่ต้องหยุดเจ็ดวัน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะ นี่เจ็ดเม็ดหลังนี่ก็เป็นเม็ดแป้ง
ไม่มี
นะคะ
อืม
ปฏิกิริยาต่อร่างกายของเรา เป็นเม็ดหลอก
ใช่บางท่านก็ ใช่ค่ะ บางทีก็เป็นแป้ง บางทีก็ใส่ธาตุเหล็กเข้าไป
อ่า
ช่วยแก้
อ๋อ
แคลเซียม
เลือดจาง
ครับ
ค่ะ ก็สรุปว่ายาเม็ดคุมกำเนิดมี สอง แบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดกับ ยี่สิบแปด เม็ด แต่ว่าตัวยาเนี่ยเท่ากัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่เป็น
ครับ
ยี่สิบเอ็ด เม็ดก็คือหยุด เจ็ด วัน แต่ยี่สิบแปด
ค่ะ
เม็ด เจ็ด วันนั้นก็กินเม็ดแป้งแทน
ใช่ต้อง
อ่า
ไป
ค่ะ
แต่ทานดีที่สุดก็คือต้องทานเวลาเดียวกันของทุกๆวันจะได้ไม่ลืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเขามีลูกศรจริงๆ
ใช่ค่ะ
ตามลูกศรก็ได้นะคะถ้ายังไงไม่ลำบากซะเกินไปจะทำให้เราไม่ลืมก็รับประทานได้ทุกๆวัน
ครับ
ใช่จริงยาคุมนี่แบ่งเป็นหลายๆแบบ
ด้วย
เช่น เป็นฮอร์โมนสองตัวกับฮอร์โมนตัวเดียว
ครับ
ยาคุมส่วนใหญ่มีฮอร์โมนสองตัว
อ๋อ ค่ะ
นะคะก็มีเอส
อืม
เอสโตรเจนกับโปรเจส
โตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะคะ
ค่ะ
การที่มีสองตัวเนี่ย มันจะมีทำให้การตกไข่ คือคุณผู้หญิงมีไข่นะคะคุณผู้ชายก็
ครับ คุณผู้ชายก็มีครับ
ก็มีไข่
แต่ไม่ตก
ครับ
อ่ะแล้วยาคุมของคุณผู้หญิงเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการตกไข่ยังไงคะคุณหมอ
ค่ะก็คือตัวเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็จะไปห้ามการตกไข่ก็คือไปยุ่งกับระดับฮอร์โมนในร่างกายนะคะก็จะใช้ฮอร์โมนของมันแทนการตกไข่
อืม
ครับ
นอกจากที่ทำให้ไข่ไม่ตกนะคะก็จะทำให้มูก
ค่ะ
นะคะของทาง ทางอวัยวะสืบพันธุ์ของเราเนี่ยนะคะเหนียว
ครับ อืม
ข้นนะคะจะทำให้ท่อ
อืม
ท่อมดลูกหรือเครื่องปีกมดลูกเคลื่อนไหวผิดปกติไป
ครับ
อืม
นะคะนี่ทำให้ไม่ตั้งครรภ์
ค่ะ
นะคะ
อืม ก็คือคล้ายๆกับเข้าไปหลอกระบบร่างกายของเรา มีฮอร์โมนตัวนี้เข้ามาปุ๊บ
ค่ะ
ร่างกายก็จะคิดว่าโอเค ช่วงนี้เนี่ยไม่ตกไข่นะ แล้วก็ไม่สามารถที่ท้องได้ แต่ว่า
ค่ะ
อืม
เรื่องของผลข้างเคียงเนี่ย ทางด้านลบเนี่ยมีบ้างไหมครับ
อืมอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ ว่าผลข้างเคียงของยาคุมนั้นมีอะไรบ้างนะคะจริงๆยาคุมนี้ปัจจุบันเป็นรุ่นที่
ค่ะ
ผลิตมาปรับปรุงมาเป็นรุ่นที่สามแล้ว
ครับ
นะคะก็คือฮอร์โมนต่ำมาก
ค่ะ
สมัยแรกๆเนี่ยมียาคุมนี่ฮอร์โมนสูงฮอร์โมนสูงนี่ก็เชื่อว่าทำให้เกิดคลื่นไส้อาเจียนนะคะเวียน
ครับ
อ๋อ
ศีรษะค่อนข้างเยอะปัจจุบันเป็นฮอร์โมนต่ำคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะน้อยลงนะคะมีผลต่อเรื่องโรคเบาหวานน้อยลง
ค่ะ อืม
นะโรคความดันโลหิตสูงน้อยลง
อืม
ค่ะ
นะคะโรคไทรอยด์น้อยลง
อ๋อ
คือปัจจุบันเป็นยาคุมฮอร์โมนต่ำซึ่งทางเภสัชก็จะแนะนำว่า
ครับ
ค่ะ
ให้เลือกยาคุมฮอร์โมนต่ำ
เพราะว่าผล
จะดีกว่า
นะคะ
ข้างเคียงน้อยกว่าสมัย
ผลข้างเคียงน้อยกว่า
ครับ
ก่อนด้วยแล้วมีคนกลุ่มประเภทไหนไหมคะที่ต้องยกเว้นหรือว่าต้องมีข้อควรระวังเวลาที่รับประทานยาคุมกำเนิด
นะคะ ยาคุมฮอร์โมนต่ำนะคะก็จะมีข้อควรระวังในคุณผู้หญิงที่น้ำหนักเยอะ
ครับ อืม อ๋อ
นะคะ
อืม
จะอ้วนขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะคุณผู้หญิงที่น้ำหนักเยอะหมายถึงว่าคุณผู้หญิงที่อ้วนนั่นเองนะ
ครับ
ค่ะ
คะพูดไม่ให้แสลงใจ
ครับ
นะคะก็คือคุณผู้หญิงที่อ้วนนี่ถ้ากินยาคุมโอกาสล้มเหลวจะสูง
ครับ อ้าว ทำไมครับ
คือยาคุมทั่วไปเนี่ยโอกาสล้มเหลวในการกินยาคุมน้อยกว่าร้อยละหนึ่งคุณผู้หญิงร้อยคนเนี่ยใช้ไปหนึ่งปีใช้ยา
อืม
ครับ
คุมนะคะโอกาสที่ล้มเหลวน้อยกว่าหนึ่งแต่ถ้าคุณผู้หญิงที่น้ำหนักเยอะ
ค่ะ
น้ำหนักเยอะนี่ก็คำนวณจากค่า บี เอ็ม ไอ นะคะคำนวณจริงๆแล้วเราดูถ้าน้ำหนักเยอะการรับประทานยาคุมจะล้มเหลวเยอะเช่นร้อยละสองถึงสี่
โอ้
นะคะ
เพราะว่า
เพราะว่าการคนที่อ้วนเนี่ยระบบเผาผลาญหรือระบบ
ครับ
ขับถ่ายยาคุมจะเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นคุณผู้หญิงที่อ้วนอย่าเลือกยาคุมเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
ต้องมีการป้องกันอย่างอื่นเสริมเข้ามาด้วย
ใช่แต่ว่าถามว่ายาคุมทำให้อ้วนไหมนะคะยาคุมนี้การวิจัยทั้งหมดไม่ทำให้อ้วน
ถ้าลืมรับประทานยาคุมกำเนิดจะทำยังไงลืมหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดต้องทำยังไงบ้างคะ
อืม ถ้าลืมหนึ่งเม็ด
ค่ะ
วันต่อไปรับประทานทันทีที่จำได้ก็คือ
ครับ
อืม
วันต่อไปจะกินสองเม็ด
ค่ะ
อืม
ถ้าลืมสองเม็ดอันนี้ไม่ได้ละค่ะ
ยังไงคะ
อ๋อ สองเม็ดนี่คือเป็นเรื่องแล้วเหรอ
สองเม็ดต่อกันนะคะในบางช่วงของยาคุมคุณจะท้องได้
ครับ
ก็คุณอาจจะกินต่อได้แต่ใช้ถุงยางอนามัยช่วยนะ
อ๋อ
อืม
คะใช้การคุมวิธีอย่างอื่นช่วย
ค่ะ
ถ้าลืมสามเม็ดหยุดแผงได้เลยค่ะเดี๋ยวประจำเดือนจะมานะคะแล้วก็
เหรอครับ
แล้วยังไงต่อคะ
พอประจำเดือนมาก็เริ่มแผงต่อไป
อ๋อในวันแรกแล้วการเริ่มแผงใหม่เนี่ย
อืม
เราต้องคุมกำเนิดวิธีอื่นร่วมด้วยไหมคะ หรือว่าไม่ต้องแล้ว
ถ้าสมมติว่าเราลืมกันสามเม็ดนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราหยุดจะมีเลือดมาเป็นเลือดจากยาคุมตรงนี้สามารถรับประทานแผงต่อไปได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องคุม
อื ม
อ๋อ
อย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ
ครับ งั้นบางทีน้องๆขี้ลืมบางคนลืมกินไปสองอาทิตย์กะจะโดบทีประมาณสองโลนี่ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
โอ้โฮ
โหคลื่นไส้ค่ะ
เปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนรูปแบบยาคุมเนี่ยได้ไหมครับมันสามารถที่จะสานต่อกันได้ไหม
อืม
โอ้ค่ะอันนี้จริงๆแล้วถ้าจะปลิถ้าแผงนี้ครึ่งไปกินครึ่งจะกินแผงใหม่ก็เริ่มแผงใหม่
เริ่มละครึ่งหนึ่งครับ
ค่ะ
เริ่มใหม่เลยไม่สานกันต่อไม่ได้ละเพราะมันไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อเหรอครับ
มันลักษณะไม่เหมือนกันเราจะไปเริ่มรับประทานตรงไหนฉะนั้นก็ต้องทิ้งไปเลยนะคะ
แล้วก็รอประจำเดือนมา เริ่มรับประทานแผงใหม่ในวันแรกที่ประจำเดือนมา อย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
ก็
อ๋อ
ถูกต้องค่ะ
คือหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าป้องกันด้วยวิธีทางอื่นก่อนระหว่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
การที่รับประทานยาคุมเนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนชั่วคราวก็คือไม่ได้ถาวรหรือกึ่งถาวร
ค่ะ
ครับ
นะคะสมมติเรากินไปแผงหนึ่งแล้วเดือนหน้าปล่อยเลยให้มีลูกได้แต่ถ้าเกิดว่าต้องการคุมนานๆอันนี้นะคะอาจจะต้องใช้วิธีอย่างอื่นนะคะเช่นว่าอาจจะฝังยาคุม
ค่ะที่เป็นรูปใบพัดที่ต้นแขนใช่ไหมคะ
นะคะ อ่าที่ที่ท้องแขนเดี๋ยวนี้แท่งเดียว
ค่ะท้องแขนนะคะ
อืม
แท่งเดียว
มีชนิดหนึ่งแท่งสองแท่งหกแท่งปัจจุบันมีแบบแท่งเดียวก็ฝังไว้ใต้นี้ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเลือกใช้ยาคุมกำเนิดชนิดเม็ดนะคะไม่ต้องปรึกษาแพทย์ได้สามารถปรึกษาเภสัชตามร้านขาย
ค่ะ
อืม
ยาได้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
คะเพราะแต่ละท่านก็จะให้ข้อมูลได้
ค่ะ
อืม
ยกเว้นคุณมีโรคประจำตัวนะคะอาจจะต้องปรึกษาแพทย์ว่ายาคุมกำเนิดตรงนี้มีข้อห้ามหรือเปล่านะ
ครับ
ค่ะ
คะ